สวัสดีครับ ผมเหวิงนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมมาว่า ท้องผูกทำยังไงดีนะครับ ผมจะเรียนก่อนว่าการท้องผูกเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าอาหารต่างๆที่อยู่ในสะสมอยู่ในร่างกายเราเนี่ยถ้าเกิดเก็บไว้ยิ่งนานเท่าไหร่เขายิ่งเน่าเขายิ่งหมักหมมอยู่มากนะครับ จะเกิดสารพิษต่างๆ เข้าสู่ระบบร่างกายเรามากมาย สิ่งที่ทำให้ลดอาการเหล่านี้ได้นะครับ มีหลายตัวนะฮะแต่ตัวที่น่าสนใจแล้วก็ไม่มีพิษนะครับ นั่นก็คือส้มแขก ส้มแขกเนี่ยมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือช่วยให้เกิดการบีบตัวของลำไส้นะครับ อาจจะช่วยขับลมนะครับ อาจจะช่วยการระบายหลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อสามารถขับของเสียออกจากร่างกายได้แล้ว เราก็จะ happy นะฮะตัวนี้จึงเป็นองค์ประกอบสำคัญ แตกต่างจากไฟเบอร์ธรรมดานะครับ หลายๆ คนทานไฟเบอร์เข้าไปเยอะๆ แต่ไม่ระบายครับ เพราะเขาไม่ลื่นนะฮะมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ช่วยให้เราระบายได้นะฮะผักผลไม้ต่างๆ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ออกจะลื่นๆ ก็คือมีกลุ่มส้มแขกมะขามแขกกล้วย สิ่งเหล่านี้ช่วยทำให้เราระบายง่ายขึ้น และอีกตัวหนึ่งจะช่วยเผาผลาญด้วยก็คือพริกไทย พริกไทยนี่น่าสนใจมากนะครับ เร่งเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการเผาผลาญร่างกายเรานะทานแล้วก็เหงื่อแตก เราจึงรวมเอาส้มแขกซึ่งช่วยในการระบายควบคุมน้ำหนัก พริกไทยซึ่งช่วยการเผาผลาญและรวมกับคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อ ออกมาเป็นเครื่องดื่มพึ่งสะดวกในการบริโภคชื่อว่าซีเลพลัสครับ ช่วยทั้งผิวพรรณและควบคุมน้ำหนัก